ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง เอ เอ็ม หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ อาหารสมองของทุกเจน
ผู้หญิงคือผู้สร้างผู้ให้โอกาสผู้ที่มีความหวังของสังคม สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัย เสนอรายการ ภัยผู้หญิง
บ่ายสองถึงบ่ายสามนะคะ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาอยู่กับรายการภัยผู้หญิงนะคะที่ เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด วิทยุกรมประชาสัมพันธ์วิทยุเพื่อการเรียนรู้และก็เตือนภัยนะคะช่วงที่แล้วคุยกับอาจารย์เสาวภาไปนะคะถึงเรื่องอากาศที่เขาใหญ่และก็บรรยากาศที่เขาใหญ่นะคะรายการของเราออกทั้ง Facebook YouTube และก็ออนไลน์และก็ on ground ก็คือแบบ วิทยุแบบ สองจี ค่ะและก็ที่สำคัญมากกว่านั้นบรรณาธิการสมัยนิคุณรำยี่สิบสี่ News ออนไลน์นำไปออก YouTube อีกครั้งหนึ่งสามารถ search หาดูย้อนหลังได้คุยกับท่านผู้ฟังไปในช่วงที่แล้วบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยถึงเรื่องเศรษฐกิจของอเมริกาว่าเป็นแบบไหนบ้างหลังจากที่ทรัมป์ได้คัดเลือกมารอบสองในฐานะที่เป็นประธานาธิบดีแต่ยังไม่ได้สาบานตนเองแล้วก็ยังไม่ได้เข้ารับตำแหน่งเป็นแบบไหนบ้างพอดีดิฉันเองได้มีเพื่อนที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนียซึ่งเป็นนักธุรกิจที่อยู่ที่นั่นและก็ที่สำคัญเขาสนใจเรื่องการบ้านการเมืองและก็สนใจในเรื่องของเศรษฐกิจที่จะคุยกันนะคะคุณอดิศรคำถลบจากแคลิฟอร์เนียนะคะขออนุญาตเรียกว่าคุณใหญ่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณประไพครับ
ได้ยินไหมคะได้ยินไหม
สวัสดีครับคุณประไพครับ
อ่าสวัสดีค่ะดีใจด้วยนะคะที่ได้มาพูดคุยกันวันนี้อยากให้ท่านผู้ฟังได้คุยกับและได้รู้ถึงว่าที่อเมริกาเป็นแบบไหนบ้างนะคะคุณใหญ่เป็นไงบ้างคะที่นู่นวันนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะที่แคลิฟอร์เนีย
วันนี้ ตอนนี้ห้าทุ่มสามสิบหกนาทีครับ
โอ้โห <laughs> ดึกเหมือนกันนะ เป็น
ครับผม
เออฮะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างอากาศเป็นยังไงบ้าง เอาอากาศก่อน
ตอนนี้ก็ฝนตกครับ
ฝนตกใช่ไหมคะ
อากาศตอนนี้ก็ฝนตกครับใช่
โอ
จ้ริงๆแคลิฟอร์เนียนี้ฝนตกน้อยมากเลยครับ
ฮะฮะ
แต่ว่ามันจะตกช่วงเนี้ยครับคือกลายเป็นเหมือนหน้าฝนของเขา พอฝนตกที่นี่ทางบนภูเขาก็จะมี
อ่าฮะ
snow ลง
โอ้ อ๋อ
ครับผม
น่ถึงมีหิมะลงนะคะ อ่าแล้วตอนนี้เป็นฤดูเพาะปลูกของไหมช่วงปลายปีเนี่ย
ครับ ไม่ครับจะเข้าฤดูหนาวแล้วครับตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงครับเป็น fall
อ๋อ เออเมื่อกี้
ครับผม
เมื่อกี้ที่คุยกับเอ่อเกริ่นไว้บอกว่าหลังจากที่เอ่อมีการเลือกตั้งที่ผ่านมาทรัมป์ได้เข้ามาสู่รอบสองเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างคะเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ
<laughs> เศรษฐกิจอเมริกามันก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโลกด้วย แล้วก็เศรษฐกิจโลกก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจอเมริกา
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ทั้งโลกเศรษฐกิจก็แย่ทั้งหมด เพราะว่าทุกคนเชื่อว่าเศรษฐกิจไม่ดี ทุกคนก็ไม่ใช้เงินเก็บเงิน แล้วก็มันก็ไม่เกิด productivity เพราะฉะนั้นอเมริกานี่ก็เป็นตัวต้นเลยครับ
อ่าฮะ
ที่แบบเอาเอาพื้นที่ของผมก่อนแล้วกันเนาะ
อ่ะเอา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 แคลิฟอร์เนียก่อนไหน
พื้นที่ทาง อ่าทางแคลิฟอร์เนียนี่ผมว่าเศรษฐกิจน่าจะแย่ที่สุดแล้ว
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ในประเทศ ใช่ครับ แย่ที่สุดคืออ่าเมืองใหญ่ ๆ ของอเมริกามันก็จะมีอยู่สองเมืองนะฮะ
ค่ะ
ที่แบบว่าเป็นคนอาศัยหนาแน่นที่สุด แล้วก็ค่าครองชีพสูงที่สุด
อือฮึ
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือซานฟรานซิสโก
ค่ะ
ที่ที่ผมอยู่ แล้วก็อีกเมืองหนึ่งก็คือนิวยอร์ก
อ่าฮะ อ๋อ
ซึ่งค่าครองชีพก็จะคล้ายๆกันครับ
ค่ะอืม
ครับผมเศรษฐกิจก็แย่ครับ <laughs> นักท่องเที่ยวก็ไม่มา
<chuckles>
แล้วก็รวมถึงอ่าปัญหาเรื่องอ่าคนไร้บ้าน ก็รัฐบาลพยายามแก้อยู่ แต่ก็ยังมันต้องใช้เวลานะครับ ของพวกนี้
อ่าฮะ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับคำว่า trust ของรัฐบาลเอ่อของคนที่เข้ามาอยู่
อือฮึ
อ่าผมมีตัวเลขสถิตินิดนึงที่จะเล่าให้คุณประไพฟัง
อือฮึ ค่ะ
อ่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มาเนี่ย คนในแคลิฟอร์เนียย้ายออกซานฟรานเนี่ยอ่าสามหมื่นกว่า แต่ถ้ารวมทั้งแคลิฟอร์เนียเนี่ย รวมๆแล้วก็เป็นสองล้านกว่าคนนะครับ
โอ้เยอะนะ
เยอะครับ เยอะ
เฉพาะซานฟรานเนี่ย
ค่าครองชีพมันสูงครับ
เขาแบบเออมันจะขนาดสองล้านกว่านี่ถือว่าแคลิฟอร์เนียเขาเยอะนะส่วนมากเขาย้ายไปไหนคะคุณใหญ่
ใช่ ย้ายไปเมืองที่มันเป็น ถ้าจะพูดภาษาบ้านเราก็เมืองที่มันบ้านนอกกว่า
อ๋อ
อ่า ข้อดีก็คือค่าครองชีพถูกกว่าอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ง่าย
อ่าฮะ
ๆ
อ่าฮะ
อย่างอ่าเพื่อนผมจริง ๆ เมื่อก่อนเขาเป็นลูกน้องครับ
อ่าฮะ
อ่าเป็นเป็นลูกน้องทำงานที่ร้าน แล้วเสร็จแล้วเขาย้ายไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่ไอดาโฮอ่าน้ำมันที่ไอดาโฮเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้แกลลอนหนึ่งอยู่ประมาณสองเหรียญยี่สิบเซนต์ประมาณเนี้ย
โอ้โห
แต่แคลิฟอร์เนียอ่าห้าเหรียญครับ
โอ้
ครับ
มันห่างกันเยอะเลยนะ
ใช่ นี่ประเทศเดียวกันนะครับ <laughs> มันมีมันมีเรื่องภาษีอะไรครับอ่ะ
เออสองเหรียญยี่สิบกับห้าเหรียญเนี่ยนะแค่คนละรัฐกันเองใช่คนละเมืองกันด้วยซ้ำไม่ใช่คนละรัฐกันใช่ไหมคะ
คนละรัฐครับไอดาโฮคือรัฐอีกรัฐหนึ่งขับรถขึ้นไปทางตอนเหนือประมาณสิบหกชั่วโมงครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ ก็หนาวกว่าที่เนี่ยครับ
อ๋อ
อันนี้ยังยัง snow ยังไม่ลงแต่ก็หนาวกว่าที่เนี่ยครับ
อ๋อโอ้โหขนาดตรงตรงจุดนี้นี่เองนะคะละไอ้ค่าน้ำมันก็น่าแตกต่างกันเยอะคนเลยย้ายไปอยู่ไอดาโฮเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
เมืองที่คนแคลิฟอร์เนียย้ายไปอยู่หลักๆ ก็จะเป็นฟลอริดา เท็กซัส อ่า ไอดาโฮ แล้วก็เนวาดาแถวๆเนี้ยครับ
อืม
ใกล้ๆแถวนี้ มีไปอาริโซนาบ้าง
อืม
อ่า แต่ส่วนใหญ่ที่ไปแบบหนักๆเลยก็คือไปเท็กซัส
อืม
ก็อย่าง อ่า บริษัท อ่า อ่า เทสลาเนี่ยเขาย้ายไปเปิดฐาน อ่า ฐานผลิตที่ ตอนนี้ รถโมเดล อ่า เดี๋ยวนะฮะ อ่า Cybertruck กับโมเดล S ตอนนี้ผลิตที่ อ่า เท็กซัสครับ ก็เปิดโรงงานได้สักประมาณ
อืม
สอง ปีแล้ว
อืม
ครับแต่โมเดล Y กับโมเดล สามเนี่ยยังผลิตที่ อ่า แคลิฟอร์เนียอยู่
อือฮึ
ครับผม
อืม ก็แสดงว่าเมืองก็เริ่มจะเหมือนกับเป็นเมืองร้างแล้วสิ อย่างนี้หรือเปล่า ว่าได้ไหม
เมืองก็
<chuckles> ร้างได้ไหม
อ่า จะบอกอย่างนั้นก็ได้นะครับ เอาเอางี้เป็นสิ่งที่น่าตกใจมากตั้งแต่ผมมาอยู่อเมริกานะครับคุณประไพ
สบ อะฮะ
นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เริ่มเห็นความเหมือนกับความเสื่อมในรุ่นในช่วงชีวิตของผมนะครับ แต่จริงๆอ่ะครั้งนี้มันเป็นครั้งที่สามแล้ว
อะฮะ อืม
ซานฟรานซิสโกนี่คือครั้งที่สามมันเป็น wave อะครับ
อือฮึ
อ่า wave นี้ผมไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ wave แรกก็คือช่วงที่ทองมันหมด ทองมันหมดซานฟรานซิสโก คำว่าซานฟรานซิสโกมันเป็นเมืองแห่งทองคำไงครับ
ค่ะ
wave แรกก็คือไปเกือบสิบปีอะครับ
อะฮะ
อ่า wave ที่สองก็คือไฟไหม้ซานฟรานซิสโกเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดปีหนึ่งเก้าแปดเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละ
อือฮึ
และนี่คือ wave ที่สามก็คือ pandemic โควิด สิบเก้า
อือฮึ
ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่ทั้งหมดมันเป็นเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อนะครับ คนต้อง trust ก่อนว่า อ่า เศรษฐกิจมันจะดีแล้วเขาจะกลับมา เมืองนี้เป็นเมืองแห่งมนต์เสน่ห์ครับ แล้ว อ่า geography ของ ของเมืองมันสวย เพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงมันจะกลับมา
อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ แล้วก็ อ่า คนที่เขาทำธุรกิจอยู่เขาจะทนกันได้ไหม ตอนนี้โดนผลกระทบกันหมดนะครับ <laughs> โดยเฉพาะพวก
อืม
small business โดนกันหมดนะครับ
อืม พวก เอ่อ ธุรกิจเล็ก ๆ เอส เอ็ม อี อะนะคะ
ถูกครับ เอส เอ็มอี
อืม
แล้วตอนนี้ อ่า เขาเรียกว่ากระแสการบริโภคของ
อือฮึ
อ่า คนผู้บริโภคอ่ะมันเปลี่ยนไป เพราะคนช้อปปิ้งออนไลน์มากขึ้น เหมือนประเทศไทยอะครับ
อือฮึ
อ่า ช้อปปิ้งออนไลน์มากขึ้นมันทำส่งผลให้กับร้านที่เขามี
อือฮึ
เอ่อ geography ไอ้ physical local ที่เป็นอยู่ตามตั้งร้านค้าต่างๆ รวมถึงร้านอาหารด้วยก็แย่หมดครับ
อืม อย่าง อย่างพวก
ได้รับผลกระทบหมด
พวก พวกห้างสรรพสินค้า ไอ้ มอลล์ต่าง ๆ เขาแย่หมดเหมือนกันเหรอคะ ที่เคยไป บางทีที่เราเคยไปเดิน
ปิดครับ <laughs> ถ้า
<chuckles>
ถ้าคุณประไพจำได้นะร้านผมอะตั้งอยู่หลังห้างเวสต์ฟิลด์
ค่ะ อะฮะ
อ่า ห้างนั้นนะปิดไปแล้วครับ
อ้าวเหรอคะโอ๊ยตาย
ปิดไปประมาณ ปีกว่าแล้วครับ ปิดทั้งห้างเลย
โอ้
แล้วก็
ยังนึกถึงที่เดินไปเดินซื้อของเลยอะ
ห้างถัดไปที่อยู่ใกล้ๆกันก็ปิด
ยัง ของที่ซื้อมายัง
ใช่
ช ยังใช้อยู่เลยกางเกงยีน <chuckles>
<laughs> ใช่ครับ แล้วตอนนี้ก็คือตรงร้านผมก็กลายเป็นเหมือนที่ร้าง แต่ว่าตอนนี้อ่าอ่าประชากร
อ๋อ
homeless เขาลดลงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตข่าวสารเรื่องนี้เนาะ
อะฮะ
อ่าเมื่อสามเดือนที่แล้วอ่ากาวินนิวสันก็คือเป็นอ่าผู้ว่ารัฐของที่เนี่ยเป็น governor ของของแคลิฟอร์เนีย
อะฮะ
ออกประกาศเรื่องศาลสูงเขาอ่ามีคำสั่งออกมาว่ามีคำสั่งศาลพิพากษาฎีกานะครับศาลสูงของเขาบอกว่าอ่าสามารถเอาคนที่ไร้บ้านเนี่ยออกได้
อือฮึ
ไม่ขัดต่อเรื่องสิทธิมนุษยชน
โอ้โฮ น่ากลัวเหมือนกันนะอย่างนี้ ถือว่าเขาเด็ดขาดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ สามารถเอาออกได้ แต่ว่าประเทศนี้มันก็คือประเทศแห่งเสรีภาพอะครับคำว่าเอาออกได้คืออ่าตำรวจก็มีสิทธิ์ที่จะไปรื้อบ้านออกได้
อะฮะ
แต่ไม่มีสิทธิ์แตะตัวคนที่เป็นอ่าเป็นคนไร้บ้านนะครับ
อ๋อ หมายถึงว่ารื้อรื้อที่
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอย่างนั้น
ที่พัก เพราะเขาไร้บ้านเนี่ย เขาก็สร้างเพิง ถ้าเกิดว่าพูดภาษาบ้านเราอะนะ
ถูกถูก
สร้างเพิงหรือสร้าง
ถูกครับถูก
สร้างที่นอนของเขาเองอะ แบบนั้นน่ะ ตำรวจสามารถไปรื้อไปเก็บได้
ใช่ ใช่
แต่ไม่ ไม่สามารถที่จะทำร้ายร่างกายกับ
ถูกครับ
อ่า
ถูก
คนไร้บ้านได้อะ ถูกไหมคะ?
ใช่ถ้าใช่ครับ ถ้าถ้าคุณประไพดูรูปที่ผมส่งให้ตอนนี้ก็คือรูปมันเริ่มเคลียร์แล้ว
อะฮะ
แต่สมัยก่อนเนี่ย ถ้าตอนที่คุณประไพมาปีสองพันสิบแปดเปล่า
ใช่ ๆประมาณนั้นแหละ
ผมจำไม่ได้
อะฮะ
อ่าปีสองพันสิบแปดนี่ก็คือเราเดินแทบจะเป็นเหมือนอ่าตลาดนัดจตุจักรอะครับ แต่ <laughs> วันนี้ก็คือสองทุ่มนี้เงียบนะครับ เงียบ
อ๋อ เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวมา
ฮะ
แล้วก็คนก็กลัวเรื่องของอาชญากรรมด้วย ช อย่างนี้ด้วยเปล่าคะ?
เอ่ออาชญากรรมนี้ผมว่ามันน้อยลงเยอะนะครับ น้อยลงเยอะมากๆเลย
อืม
แต่เรื่องที่มันกระทบหนักๆก็คือความน่าเชื่อถืออ่าคือซานฟรานซิสโกเนี่ยรายได้ income มันมาจากอยู่สองอย่างนะครับก็คือหนึ่ง
อือฮึ
tourist ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สองก็คืออ่าธุรกิจ ซึ่งอ่าบริษัท tech ทั้งหลายเนี่ยเขาจะเปิดอยู่ในซานฟรานซิสโกซะส่วนใหญ่
อะฮะ
อ่ามี headquarter อยู่ที่นี่ แล้วก็บริษัทดังๆ ผมว่าน่าจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของโลกเนี่ย
อือฮึ
เกิดที่ซานฟรานซิสโกหมดเลยครับ
อ๋อ
Google ก็เกิดที่นี่ Facebook เกิดที่
ใช่ ๆ ๆยังเคย เรายังเคยได้ ได้ไปดูสถานที่ของเฟซบุ๊กของกูเกิลกันเลย มหาลัยดัง
ใช่ใช่
ๆ ก็ก็อยู่ที่นี่
ใช่ฮะจริงๆมันเกิดที่ซานฟรานซิสโกหมดเลยครับ
อือฮึ
เหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็อยู่ในซานฟราน
อือฮึ
แล้วพอเขาอ่าพอเขาจัดตั้งบริษัทอะไรได้เขาก็ไปเช่าที่อยู่ที่อ่าซิลิคอนวัลเลย์
อือฮึ
ครับผม
อืม แล้วในครั้งนี้อะ การได้ การได้ทรัมป์มากลับมาเป็นประธานาธิบดีรอบสองนี่คิดว่าเศรษฐกิจที่ทรัมป์จะทำให้มีดีขึ้นไหม ใน ในมุมมองคุณใหญ่นะ ในมุมมองคุณใหญ่ก่อนนะ ต้องเข้าใจกัน ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะคะ ว่าในมุมมองของคนคนหนึ่ง อย่างคุณใหญ่ในฐานะที่ทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วก็อยู่ในอเมริกา คุณใหญ่อยู่ในอเมริกากี่ปีแล้วนะคะ อยู่ที่ ที่ซานฟราน
ยี่สิบสองปีครับยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปี อ่ะฮะ
ครับ
คิดว่าทรัมป์จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมาไหมของอเมริกาและก็ของโลกนี้ เพราะว่าถ้าเศรษฐกิจอเมริกาดีโลกก็จะจะดีด้วย ในมุมมองของคุณใหญ่อะค่ะ
ถูกครับ อ่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ pro ทรัมป์ตั้งแต่แรกครับผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ฝั่งเดโมแครตครับผม pro ริพับลิกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นนักธุรกิจเพราะทรัมป์เนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจเพราะฉะนั้นนโยบายของทรัมป์ส่วนใหญ่ก็คือการลดภาษี
อ่าฮะ อ๋อ
อ่าการลดภาษีของผู้ประกอบการซึ่งมันจะไปมีผลอยู่สองอย่างถ้าเป็นของฝั่งเดโมแครตเนี่ยเขาก็จะไป
อือฮึ
pro เรื่องของผู้บริโภค
อือฮึ
ก็คือคนทั่วไปอะครับเพราะเพราะนั่นคือฐานคะแนนเสียงของเขาเช่น
ค่ะ
กรณีของทรัมป์ขึ้นมาเนี่ย ทรัมป์ก็จะจัดการ homeless หมดแต่ถ้าเป็นเดโมแครตอยู่เขาจะอิงเรื่องสิทธิมนุษยชนก็คือ ปล่อยให้ homeless อยู่อย่างนั้นนะครับเพราะ homeless หนึ่งคะแนน อ่า homeless หนึ่งคนก็คือมีหนึ่งคะแนนเสียง
อืม
กับคนที่เป็นคนรวยก็หนึ่งคะแนนเสียงเท่ากันเพราะฉะนั้นเขาจะเอาคนที่เป็นคนไร้บ้านพวกเนี้ยเก็บไว้เพื่อเป็นหนึ่งคะแนนเสียง แต่พอทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะ ริบพวกนี้ก็คืออ่ากำจัดออกครับ
อือฮึ
จะใช้คำว่าอะไรดี
อือฮึ
remove เขาออกนะครับจาก
remove เขาออกหมายถึงว่าพยายามขีพยายามกีดกันให้ไม่อยู่ในเมืองเสียแต่ว่าไม่ได้ทำร้ายเขาถูกไหมคะ
จาก อ๋อไม่ไม่ครับอ่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคือ อย่างเอ่อ mayor คนที่แล้วชื่อลอนดอนบีชนะครับ
อือฮึ
ตั้งตั้งแต่สมัยโควิด สิบเก้า นะฮะเป็นผู้หญิงคนดำนะครับ
ค่ะ
อ่า mayor คนที่แล้วเนี่ยเขาก็จะพยายามมีนโยบายโดยการที่แต่เขาไม่กล้าไปเพราะนั่นคือฐานคะแนนเสียงของเขาเอาเอาหลักๆคือนั่นคือ คนไร้บ้านนี่คือฐานคะแนนคะแนนเสียงหลักของเขา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำก็คือ เขาก็ลด อ่าลดงบประมาณของตำรวจลง อย่างกรณีร้านผมที่โดนทุบเนี่ยก็คือตำรวจจะไม่มาถ้ามันไม่เรื่องใช่เรื่องใหญ่จริงๆไม่มีเลือด อ่าบาดเจ็บเลือดออก อ่าเลือดตกยางออกก็จะไม่ตำรวจจะไม่มาเลย เพราะว่าเขาตัดงบประมาณของตำรวจลง
อืม ค่ะ
เพราะงั้นตำรวจส่วนใหญ่ก็จะย้ายไปอยู่รัฐอื่นอย่าง ผมมีเพื่อนตำรวจย้ายไปอยู่ไอดาโฮก็หลายคนนะครับ
อ๋อเหรอคะ
อ่า
อา
ใช่ฮะย้ายไปอยู่รัฐอื่นนะครับก็คือว่าพอเขาตัดงบประมาณตัดโอที เพราะว่าตำรวจมันต้องทำงานล่วงเวลาอย่างนี้ก็คือ
คือยี่สิบสี่ชั่วโมงอะตำรวจต้องทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงอะต้องจ่ายโอทีเขาอะ
อ่าตำรวจก็จะ ใช่คนโทรตลอดเวลานะครับเพราะว่าช่วงโควิด สิบเก้า คนโทรตลอดเวลาจริงๆครับ
อะฮะ
มันแบบว่าตำรวจไม่ไหวกันนะครับแล้วอ่า mayor ก็ตัดงบประมาณลงพอตัดงบประมาณลงก็คือ homeless ก็เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองแต่ทีเนี้ยเขาอัดงบประมาณเพิ่มขึ้นโดยการของงบจากส่วนกลางของแคลิฟอร์เนียมาแล้วก็
อะฮะ
อ่าเช่าโรงแรมเช่าอพาร์ตเมนต์ทั้งตึกเลยนะครับผมไปมาแล้วไปลองนะ
อือฮึ
คือทั้งตึกเลยสี่ชั้นห้าชั้นเนี่ยก็จะแบ่งเป็น ให้เข้าไปอยู่ฟรีนะครับ
อือฮึ
มีเตียงนอนเหมือนเตียงนอนทหารสองชั้นนะครับ อ่าฟลอร์หนึ่งก็จะมีสักประมาณ ห้าสิบเตียงถึงสองร้อยเตียงแล้วแต่ที่ก็คืออ่านโยบายของเขาคือก็คือ clean clean up ถนนให้หมด
อือฮึ
โดยการเอา homeless เนี่ยเข้าไปอยู่ในตึก
อือฮึ
ฮะแล้วก็นโยบายใหม่ของทรัมป์ก็คือจะสร้างที่อยู่อาศัยของซานฟรานซิสโกเพิ่มขึ้นโดยการที่จะอ่าปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยครับตอนนี้ทรัมป์ออกมาส่งกฎหมายที่ผมส่งไปให้ดูนะครับ
ค่ะ
ทรัมป์ทรัมป์จะอ่าจะเปลี่ยนที่ที่มันเป็นวิวทิวทัศน์นะครับเขาเรียกว่า Presidio ก็คือเหมือนเหมือนป้อมปราการที่เป็นทิวทัศน์ของซานฟรานซิสโกทั้งหลายเขาจะเอาอ่าอพาร์ตเมนต์ low income อ่าบ้าน low income เพื่อจะดันคนที่รายได้ต่ำเข้าไปอยู่ในนั้นให้หมด เพื่อเปลี่ยนทัศนียภาพของซานฟรานซิสโกให้มันกลับมาเป็นเมืองท่องเที่ยวอีก
โอ้โฮ
ตอนนี้เขาพยายามทำพยายามทำอยู่ครับ
คล้าย ๆเอาคนที่
ซึ่ง
ที่เป็นคนไร้บ้าน หรือคนที่ ที่ ที่ไม่มีที่อยู่อะ ไปอยู่ในที่ที่เดียวกันหมด อย่างนี้เปล่าคะ
ถูกครับ
เออ เหมือนคล้าย
ถูกถูกครับ
ๆแฟลต แฟลตบ้านเราอะ ไปอยู่ ไปอยู่แฟลตให้
ถูก
ให้หมดนะ ไปอยู่แฟลต แล้วแฟลตไหนก็แล้วแต่ไปอยู่รวมกันให้หมด
ใช่
แล้วก็จัดสรรที่อยู่ให้
ใช่ครับ
อะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งผมเล่าให้ฟังเมื่อเอ่อสองปีที่แล้วเอ่อสองปีที่แล้วเนี่ยเอ่อรัฐบาลของซานฟรานซิสโกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือ mayor ครับเขามีเขาเรียกว่าองค์กรส่งเสริมเหมือน เอส เอ็ม อี บ้านเรานะครับ
อือฮึ
อ่าใครก็ช่างที่เปิดร้านอาหาร เปิดธุรกิจที่เป็น small business เนี่ยเขาให้เลยสองหมื่นเหรียญ
โอ้
รัฐบาลให้เลยนะครับสองหมื่นเหรียญ
เยอะนะ สองหมื่น เหรียญเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เปิดร้านอาหารเอสเอ็มอีนะ
มีน้องคนไทยคนหนึ่งไปเปิดร้าน
เออ
<laughs> ใช่มีน้องคนหนึ่งคนไทยคนหนึ่งเปิดร้านดอกไม้
อะฮะ
แทบไม่ได้ลงทุนเลยครับ ผมไปบอกเขาปุ๊บเขาไปเปิด อย่างผมก็สมัครไปเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ผ่าน เพราะว่ามันไม่ไม่ใช่ให้ทุกคนครับ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ให้ทุกคนมันเหมือนก็เหมือนจับฉลาก
ใครค คือใครสมัครแล้วเขาก็จะคัดอีกทีหนึ่ง หรือว่าใช้แบบสุ่ม หรือเขาไม่บอกวิธีการ วิธีการคัดเลือก
อ่ามันจะมีเขาทำเป็นโซนนิ่งนะครับ คุณประไพ
เออ อ๋อ
คือเขาอยากจะให้คนที่เอ่อร้านอาหารหรือว่าธุรกิจ small business เนี่ยมันตั้งตรงไหน เขาก็จะทำเป็นโซนนิ่งประกาศว่า ถ้าคุณสามารถไปดีลกับ landlord ได้ก็คือเจ้าของตึกครับ
อือฮึ
อ่าว่าเอ่อคุณจะได้ lease กี่ปี อย่างเช่น lease ต้องไม่ต่ำกว่าสามปี
อืม
แล้วเป็นการเปิดธุรกิจใหม่ แล้วเอาโปรเจกต์ของคุณเขียนเป็น proposal แล้วก็มี lease กำกับด้วยว่า lease ต้องไม่ต่ำกว่าสามปี บวกกับ proposal ว่าคุณจะทำอะไร ยื่นเข้าไปเสร็จปุ๊บ มีคณะกรรมการพิจารณา แล้วก็เงินก็ออกมาเลยสองหมื่น
โอ้โฮ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
ครับ
เวลารัฐเขาจะสนับสนุนการลงทุนเขาก็ทำง่ายๆ ก็คือถ้า list ก็คือสัญญาเช่าถูกไหมคะ ถ้าไปภาษา
ใช่ครับ
ง่ายๆสัญญาเช่าว่า สาม ปีนะ
ใช่ครับ
ในพื้นที่ตรงนี้ ตรงนี้ยังขาด คณะกรรมการจะพิจารณาแล้วก็ให้เงินสนับสนุน เอ่อ สองหมื่น เหรียญฟรีหรือว่าต้อง ต้องคืนคะ หรือว่าต้อง
ฟรีครับ
โอ้
ฟรีครับฟรี
very good เลย ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ ถ้าเกิดใครได้ สองหมื่น เหรียญแล้วก็สามารถทำได้ แล้วก็เกิดว่าถ้าทำไปสักสองปีสามปีเจ๊งนี่เขาดูคลิปไหม ถ้าสองปี
ก็ก็มันมีอ่า condition มีข้อแม้ว่า lease ต้องสามปีนะครับ
หรือสามปี
คือถ้าคุณเปิดใช่ ถ้าคุณเปิดจริง ๆ ไม่ถึงสามปีอ่ะรัฐบาลก็เอาเงินคืนแต่คุณประไพเชื่อไหมครับ ในทางเทคนิคที่แล้วอ่ะรัฐบาลไม่เอาเงินคืนหรอกครับ ก็มีหลายคนที่เขาทำแล้วเขาก็อ่าฟ้องตัวเองล้มละลายไป
อืม
ก็ก็มีคนที่ขี้โกงอะครับ มีเหมือนกัน
อ๋อ
แต่แต่ผมจะไม่บอก
ที่ไหนก็มีนะคนขี้โกงนี่นะ จริงๆแล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะ
<laughs> มีครับ
เกิดว่าได้ สองหมื่น เหรียญ เหมือนบ้านเราที่แจกเงินดิจิทัลคนละ หนึ่งหมื่น บาท หรือเงิน หนึ่งหมื่น บาท ถ้าใครสามารถที่จะมีเงินทุนไปหมุนเวียน มันก็จะทำให้เรามีธุรกิจหรือว่ามีที่ยืนได้
อ่า
อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครทำธุรกิจ เอส เอ็มอี
ครับ
อยู่สามารถที่จะมีที่ยืนได้ แล้วก็ไปหมุนเวียนต่อ เป็นนโยบายที่ดีนะคะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ คนไร้บ้านในตัวนี้ก็ ก็หายไปเยอะแล้ว ตอนที่ดิฉันไปยัง ยังเยอะอยู่ ตอนนี้ก็หายไปเยอะแล้วใช่ไหมคะ
อ่าผมเรียกว่าไม่ได้หายไปเท่าไหร่หรอกครับ แค่เขา move คนไร้บ้านจากข้างถนนขึ้นไปอยู่ในตึกแค่นั้นเองครับ
อืม ปัญหายาเสพติดเหรอคะ ปัญหายาเสพติดเป็นไงบ้างคะ ทรัมป์มาจะได้
ปัญหายาเสพติดนี่
จะดำเนินการยังไงกับทรัมป์
ท่าทางจะแย่กว่าเดิม
<laughs> เหรอคะ
<laughs> ยาเสพติดนี่แย่กว่าเดิมครับ ก็มันมีข่าวลือนะฮะ อันนี้เป็นข่าวลือเฉยๆ
อ่าฮะ
ซึ่งผมก็เคยไลฟ์สดในในเพจของผม เรื่องคือผมเจอ homeless คนหนึ่ง
อ่าฮะ
เขามาขอข้าวกินที่ร้านนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยถามเขาว่า homeless ตอนนี้ในซานฟรานซิสโกมันหายไปไหนเขาก็บอกเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่า homeless ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไปอยู่ในตึก ซึ่งรัฐบาลเขาเช่าไว้ให้
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเป็นเป็นสิ่งที่เขาเล่าให้ผมฟังซึ่งความเขาเรียกว่าอะไรนะ จริงหรือไม่จริงเนี่ยผมไม่รู้นะครับ
จริงหรือไม่จริงไม่รู้อยู่ที่คนเล่า <laughs>
<laughs> แต่คนที่เล่านี่คือเป็น homeless จริง ๆ แล้วเขาบอกเขารอดชีวิตมาคือรัฐบาลเขาแจกยาให้ฟรี
อ่าฮะ
แล้วมันมี homeless ตายทุกวันนะครับ เพราะ homeless เขา overdose อันนี้เชื่อไหมครับ
อ๋อ
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้ ไอ้นี่เป็นเขาเล่า
อ่า
อันนี้ ไอ้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็การเชื่อนะคะ
ถูกครับ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
ถูกครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและการเชื่อนะคะ เพราะว่าการเล่าจากโฮมเลสด้วยกัน
เพราะเรา
อืม
ใช่ใช่คือคืออย่างเงี้ยในในหลักการแล้วก็คือว่าคนที่เขาติดยาไปแล้วเนี่ย จะเอาเขากลับขึ้นมาเพราะสมองมันถูกทำลายแล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ
จะเอาเขากลับมาเป็นคนปกติแล้วสามารถเป็นคนปกติได้เนี่ย ให้เขาไม่ไปยากครับ
ยาก
ยากมาก
ยาก
เพราะสมองมันถูกทำลายไปแล้ว เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้แล้วก็กลายเป็นพอสมองมันถูกทำลายมันเหมือนคนบ้านะครับ บางทีเขาพูดไม่รู้เรื่อง แล้วต้องการยาตลอดเวลา แล้วมันเป็นปัญหาสังคม
อือฮึ
วิธีการจะ remove คนเหล่านี้ออกหลักกฎหมายสิทธิมนุษยชนมันทำไม่ได้อยู่แล้ว ในอเมริกา เพราะฉะนั้นก็คือให้ยาเขามากขึ้น เดี๋ยวเขา overdose คนตายทุกวันนะครับ ซึ่งข่าวลือก็คือรัฐบาลเป็นคนให้เอง ข่าวลวง <laughs> ข่าวจริงก็คืออาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเขาอาจจะไปซื้อเองก็ได้ ผมไม่รู้เหมือนกัน
อะฮะ อะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวจริง ๆ แล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชมข่าวลือเป็นแบบนั้น แต่ข่าวจริงเหมือนที่คุณใหญ่พูดนะคะ เหมือนคุณอดิศรพูดว่าเขาอาจจะซื้อเองก็ได้ หรือเขาอาจจะหาวิธีการในการเอามาเองก็ได้
อ่า
เพราะเดี๋ยวจะโทษแต่รัฐอย่างเดียวก็ไม่ได้
ใช่
แต่ที่ดีที่สุดก็คืออย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสมองคุณจะถูกทำลายทันที ทำลายมากหรือน้อยอยู่ที่ตัวคุณ
ถูกครับ
อย่างในรายการเราก็ย้ำอยู่เสมอนะคะ ตรงจุดนี้น่า น่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ คิดว่า เอ่อ แต่ละรัฐหรือว่าแต่ละประเทศคงไม่มีอยากมีประชากรของตัวเองที่เป็น
ฮะ
ปัญหาเรื่องยาเสพติดนะคะ อืม
ฮะผมผมขอ
มีเวลาอีกสามนาที มีเรื่องอะไรอยากเล่าอีกไหมคะ
ผมขอพูดเรื่องปัญหายาเสพติดนิดนึงครับคือ
<laughs> ค่ะ
อ่าคนที่เขาเป็นคนไร้บ้านก็คือบางคนเนี่ยก็คือทำธุรกิจล้มเหลว อ่าแล้วก็ต้องออกมาอยู่ที่ถนนเพราะว่ามันถูก eviction ช่วงอ่าโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเขา eviction ก็คือฟ้องขับไล่ครับ
อ่าฮะ
ออกจากตึกออกจากอพาร์ตเมนต์เยอะมากแล้วคนที่เขาออกมาใช่ครับเยอะมากครับประชากรผมว่ามากกว่าสามหมื่นคนแล้วบางคนมีลูกเล็กด้วยเป็นผู้หญิงแล้วมีลูกเล็กด้วย
โอ้น่าสงสารนะ
สิ่งที่มันแย่ที่สุดก็คือพอเขาออกมาอยู่ข้างถนนเนี่ยถนนเนี่ยไม่ว่ายังไงก็มียาเสพติดครับ นี่คือปัญหาสังคมที่มันไม่สามารถจะแก้ได้คือรัฐบาลก็พยายามแก้แล้วโดยการเอาคนเข้าไปในตึกแต่ในตัวตึกเอง ในแต่เตียงแต่ละเตียงก็มีการขายยากันอีก นั่นคือสิ่งที่มันแบบ มันออกยากครับต้องรอต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนึง ให้ educate กับคนก็คือให้การศึกษากับคนมากขึ้นแล้วก็รณรงค์ช่วยกัน แล้วก็ทางรัฐบาลทางตำรวจเองแล้วก็เขาจ้างหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานของเอกชนออกมา มีงบประมาณเข้ามาเรื่อง รู้ไหมงบประมาณ homeless เนี่ยปีหนึ่ง one billion เลยนะครับพันล้าน
โอ้ เยอะนะ พันล้าน
พันล้านนะครับที่เอามา feed homeless เนี่ยค่า clean ถนนค่าซื้อยาเสพติดให้
อือฮึ
homeless อ่า ค่าที่เป็นห้องน้ำสาธารณสุขให้เขา อ่าแล้วก็ค่าที่จ้าง security เข้ามาดูแลเยอะมากครับ
คือคือเราเราต้องมองว่าเวพันล้านนี่มันถึงเยอะก็จริงนะ
ปีละหนึ่งถึง ครับ
แต่มันถูกใช้เป็นแบบการทำความสะอาดถนนเหมือนที่คุณใหญ่บอกถูกไหมคะ ค่าดูแลค่าการจัดการทุกอย่าง
ใช่ครับ
จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ปัญหาถ้าเกิดว่าเขาไม่โดนเรื่องโควิด
ใช่
สิบเก้า ไป เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนไร้บ้านก็ได้ ถูกไหมคะ ถ้าเขาไม่โดนปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ใช่ใช่ใช่
เขาอาจจะเป็นคนที่ยังอยู่ปกติก็ได้
อ่า
หรือไม่ไม่โดนปัญหาเรื่อง
ครับ
lay off ตรงจุดนี้ก็เลยที่อยากจะมีเวลาอยู่ประมาณหนึ่งนาที คุณอยากจะ เตือนสติหรือจะบอกกล่าวสติคนยังไงบ้างในยุคปัจจุบันนี้จะทำยังไงให้ชีวิตเรา ห่างไกลจากยาเสพติดให้ชีวิตเราไม่มีประสบภัยในเรื่องของเศรษฐกิจ
ผมว่ามีเรื่องเดียวครับ คือเรื่องสติอย่างเดียวเลย
อือฮึ
ก็อย่างที่ผมบอกยาเสพติด take ปุ๊บทำลายสมองทันที
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติครับ เวลาจะทำก็จริง ๆ คนทุกคนน่ะเรียนมาหมดอยู่แล้วว่าเราว่ายาเสพติดมันไม่ดีกับร่างกาย ไม่ดีกับสมองเราทำให้ชีวิตพัง แต่ปัญหาก็คือพวกเราอยากลองกัน เพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ให้มีสติ เดี๋ยวผมขอขอเอาข่าวบอกคุณประไพเรื่องหนึ่งครับ อันสุดท้าย
มีอยู่ สามสิบ วินะ
อ่า ครับ กฎหมายของซานฟรานซิสโกกำลังจะบังคับใช้วันที่หนึ่งอ่าหนึ่งมกรานี้
<laughs> ค่ะ
คือมันเป็นกฎหมายทั้งแคลิฟอร์เนียเลยนะครับ
อะฮะ
คือเขาจะ remove parking space ก็คือตรง corner นะครับ เพราะว่ามันเป็นปัญหาคือคนตายเยอะ
อะฮะ
เวลารถมันเลี้ยวแล้วมันมันไปชนคนที่เดินข้ามถนนไงครับ
อะฮะ
เขาก็เลยบังคับใช้ทั้งประเทศนี้เลย เอ้ยทั้งทั้งแคลิฟอร์เนีย ไม่ใช่ทั้งประเทศทั้งแคลิฟอร์เนีย วันที่หนึ่งมกรานี้ เพราะฉะนั้นพื้นที่ parking อ่ะในซานฟรานซิสโกจะรถจะหายไปอ่ะมากกว่าอ่าสามพันคัน
โอ้โฮ
ครับโอ้เยอะมากครับ เพราะฉะนั้นคนเวลาคนไปเที่ยวซานฟรานซิสโกไม่มีที่จอดรถแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ย
อะฮะ
ลำบากกันมากอ่ะ อันนี้เป็นข่าวล่าสุดเลยนะครับ
โอ้
จะบังคับใช้หนึ่งมกราเนี่ยครับผม
ค่ะ ครั้งหน้าเดี๋ยวต้องมันมีโอกาสจะคุยกับคุณใหญ่ใหม่นะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้ว ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ปีใหม่เที่ยวอย่างสนุกและก็ปลอดภัย และก็มีสุขภาพดีนะคะ สติสำคัญที่สุดไม่ว่าจะทำอะไร คุณจะถูกหลอกหรือไม่ถูกหลอกในยุคออนไลน์นี้ คุณต้องมีสติและมีสมองให้มากนะคะ หาตังค์ง่ายแต่ว่ารักษาตังค์นั้นยากนะคะ ถ้าคุณไม่มีสติ วันนี้ขอบคุณคุณใหญ่มากนะคะ ขอบคุณพี่ชรัตน์มั่นบรรษา ขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชมวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รัก